สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใสนะคะในรายการธรรมะจากพระไตรปิฎกค่ะตอนนี้ออกอากาศอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วิธีดับทุกข์ด้วยพุทธพจน์นะคะ อยู่ใกล้ๆกับอบต.หนองเผางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ ในทุกๆวันเราก็มาเจอกันในช่วงเวลาของธรรมะจากพระไตรปิฎก ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะช่วย อาจารย์แชร์เอาบุญนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ว่าให้ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรานะคะผู้ที่มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็อาจจะกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์โดยชอบได้ อาจจะสะดุ้งกลัวต่อบาปมีหิริโอตตัปปะแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจเพื่อที่จะศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าสะสมกุศลให้เป็นเสบียงบุญ เพราะว่าบุญเป็นที่พึ่งของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าถ้าเราตายจากโลกนี้ไปถ้าไม่มีบุญก็ทุกข์ยากลำบากอีกถ้าเราสะสมบุญนะคะ ในชาตินี้ถ้ายังไม่ได้นิพพาน เรามีบุญอยู่ชาติหน้าเราก็ไม่ทุกข์ยากลำบากด้วยเหตุนี้นะคะเราช่วยกันประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศพระธรรมให้ก้องโลกเพื่อให้คนทั้งหลายที่มีความทุกข์อยู่ได้พ้นจากความทุกข์ จะได้มีที่พึ่งที่ถูกต้องนะคะจะได้ไม่ต้องไปพึ่งป่าไม้ภูเขา ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนวันนี้พระธรรมจากพระไตรปิฎกนะคะในเรื่องของโคธิกะเถระพระอรหันต์ท่านประกาศความเป็นสักขีพยานในธรรมของพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรนะคะ ท่านกล่าวว่า ฝนตกลงมามีเสียงไพเราะ ดังเสียงเพลงขับ กุฏิของเรามุงดีแล้วมีประตูหน้าต่างมิดชิดดี จิตของเราก็ตั้งมั่นดีแล้วถ้าท่านปรารถนาจะตกก็เชิญตกลงมาเถิดฝน ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะคิดว่าเอ๊ะคำพูดง่ายๆจะเป็นการประกาศความเป็นพระอรหันต์ตรงไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะตรงที่บอกว่าจิตของเราตั้งมั่นดีแล้ว ฉะนั้นถ้าจิตตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยดีอย่างไรล่ะ คือถ้ากิเลสนะคะจะเกิดก็ตามนะคะแม้จะมีกิเลส มีอารมณ์ยั่วยุมากมายที่ทำให้เราต้องเกิดความโกรธ เกิดความโลภเกิดความหลงแต่ว่าถ้าเราตั้งสติของเราได้อย่างดีแล้วกิเลสก็เข้าไปในจิตไม่ได้ ฉะนั้นจิตตั้งมั่นน่ะดีตรงนี้นะคะฉะนั้น ก็เหมือนกันท่านก็เปรียบอุปมาเหมือนกับหลังคานะคะหลังคาเรือนว่างหลังคากุฏิ ถ้าเกิดว่าหลังคาเนี่ยรั่วเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลเข้า เหมือนกันถ้าจิตเนี่ยนะคะถ้าขาดสติไม่มีสติ จิตเนี่ยก็จะส่งออกกิเลสก็จะไหลเข้ามาในจิตได้ เมื่อกิเลสไหลเข้ามาในจิตได้แล้วก็จะทำให้เกิดความทุกข์ อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าหากว่ามีสติแล้วนะคะจิตตั้งมั่นอยู่ในภายในดีแล้ว ต่อให้มี นะคะอารมณ์ที่ดีและไม่ดีที่เป็นวิบากผลกรรมเก่าส่งผลอย่างไรก็ตามแต่นะคะ จิตที่ถูกเก็บไว้ดีแล้วอาสวะเข้าไปไม่ได้ก็จะไม่สะดุ้งสะเทือนในผลกรรมนั้นเลยเห็นนะตอน พระโมคคัลลานะที่ท่านถูกโจรฆ่าตายเห็นไหมคะตอนที่ท่านก่อนจะปรินิพพาน ท่านน่ะเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ในชาติก่อน ท่าน ก็เลยได้รับผลกรรม ได้รับผลกรรมตามในชาติสุดท้ายเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้าด้วย เป็นอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มาก ในวันนั้นเนี่ยค่ะ หลายครั้งนะคะที่โจรเนี่ยมาเพื่อที่จะฆ่าท่าน ท่านก็จะเหาะหนี ทางจั่วหลังคากุฏิทุกครั้งไปจนกระทั่งครั้งที่สาม ท่านก็พิจารณาว่าเอ๊ะคนเหล่านี้คิดร้ายกับเราจะมาฆ่าเราเพราะเหตุอะไร ก็เลยรู้ว่าเป็นเพราะผลกรรม เมื่อเป็นเพราะผลกรรมแล้วเป็นไงคะท่านไม่หนีแล้วค่ะ ท่านปล่อยให้เขาฆ่าเลยเห็นไหมคะแต่ในระหว่างที่เขาฆ่าสับร่างกายของท่านเละเหมือนลาบเลยนะคะสับกระดูกจนเละสับเนื้อจนเละท่านถอดจิตออกไปเห็นไหมคะจิตกับกายเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวกัน ท่านตั้งสติก่อนวิธีการที่จะถอดจิตได้นี่นะคะจะต้องตั้งสติให้เป็นถ้าตั้งสติเป็นแล้วทำสติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสติเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปก็ตั้งสติใหม่พอตั้งสติได้ก็จะนึกถึงกายจะเห็นกายพอสติดับไปก็ตั้งใหม่อีกพอระหว่างที่สติตั้งอยู่ก็จะเห็นกายพอสติดับก็ทำใหม่อีก พอทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเนี่ยจิตก็จะตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วมันจะแยกรูปกับนามออกจากกันก็จะเห็นว่ากายไม่ใช่เราก็จะแยกจิตออกไปจากกายได้ พระอรหันต์ท่านถอดจิตออกไปได้ พอท่านถอดจิตออกไปได้แล้วเนี่ยโจรก็มาสับร่างของท่านจนเละเอาไปทิ้งที่ป่าละเมาะ เมื่อโจรไปหมดแล้วเนี่ยค่ะท่านก็ใช้จิตของท่านเนี่ยปรุงแต่งรูป ปรุงแต่งรูปด้วยอะไรด้วยจิตตสังขารเห็นไหมคะมีสัญญา จำรูปเดิมได้แล้วใช้ จิตตสังขารคือใช้พวกเจตสิกที่เป็นสภาวะของการปรุงแต่งเนี่ยให้เกิดขึ้นในจิตแล้วจากนั้นก็ทำประกอบรูปให้เป็นเหมือนเดิมแล้วก็เอาจิตเข้าไปในกายเหาะไปกราบทูลพระพุทธองค์ว่าข้าพระองค์ขออนุญาตปรินิพพาน แล้วก็กราบทูลพระองค์ว่าร่างของท่านเนี่ยอยู่ที่ป่าละมอ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระอริยะทั้งหลายเนี่ยทำฌาปนกิจของท่านแล้วก็ทำเจดีย์ของพระอรหันต์ไว้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าเวลาพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยค่ะท่านตั้งจิตไว้ในภายในดีแล้วมันจะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและในจิต นะคะมันมีวิธีอยู่ค่ะ พูดถึงตรงนี้เรื่องจิตตั้งมั่นก็นึกถึงเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเกือบจะ30ปีหลวงพ่อของอาจารย์อยู่ที่เพชรบุรีหน้าท่านเนี่ยย้อยด้วยน้ำเหลืองของ เขาเรียกว่าโรคพยาธิตัวจี๊ดนะคะที่เป็นมะเร็งผิวหนัง ทุกๆวันเนี่ยนะคะน้ำเหลืองจะไหลหลวงพ่อจะปะแป้ง แต่หลวงพ่อก็มานั่งแสดงธรรมเช้ากลางวันเย็นสมัยที่อาจารย์อยู่ด้วย ด้วยความที่เวลาที่อาจารย์เนี่ยเข้าถึงจิตสงบและตั้งมั่นอาจารย์ระลึกถึงว่าใครมีอุปการะคุณแก่เรา อาจารย์ก็ระลึกได้ว่าหลวงพ่อมีอุปการะคุณแก่อาจารย์ เพราะถ้าหลวงพ่อไม่สอนอาจารย์จะไม่มีจิตตั้งมั่นเห็นกายว่างจิตว่างเห็นกายสงบจิตสงบได้เลย หลวงพ่อทำให้เรารู้จักคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยความกตัญญูต่อหลวงพ่ออาจารย์ตั้งจิตว่านับจากนี้ไปข้าพเจ้าจะประกาศศาสนาเป็นทายาทแห่งธรรมเพื่อที่จะไม่ให้หลวงพ่อได้ผิดหวังที่หลวงพ่ออุตส่าห์ที่ลงแสดงธรรมเช้ากลางวันเย็นทั้งๆที่ตนเองเป็นมะเร็ง น้ำเหลืองไหลแต่หลวงพ่อเล่าให้อาจารย์ฟังว่า กายมันเน่าก็ปล่อยให้มันเน่าไปสิแต่จิตนั้นอย่าเน่าหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ เวลาที่มันเจ็บ อาตมา ก็เอาจิตออกนอกกายหลวงพ่อก็จะพูดอย่างนี้ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ไม่เข้าใจ ว่าเอาจิตออกนอกกายอย่าเอาจิตใส่เข้าไปถ้าเอาจิตใส่เข้าไป เดี๋ยวมันก็เน่าตายไปกับกายหลวงพ่อพูดอย่างนี้แต่อาจารย์ไม่เคยเข้าใจเลย จนกระทั่งพอเราทำจิตให้ตั้งมั่นได้แล้วมันถอดจิตออกมานอกกายเนี่ยได้แล้วมันแยกกายไว้ต่างหาก อาจารย์ถึงได้เข้าใจหลวงพ่อว่าอ๋อ เนี่ยกายเป็นต่างหากมันก็ไม่เจ็บเพราะว่าแยกกายกับจิตออกจากกัน เหมือนตอนที่พี่สลี่นอนเจ็บใช่ไหมอาจารย์บอกว่าตั้งสติแล้วทำจิตให้ตั้งมั่นแล้วพิจารณากายเป็นธาตุไฟเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วพิจารณากายเป็นธาตุไฟแล้วแยกออกไปว่ากายไม่ใช่เรา และความเจ็บคือเวทนาสัญญาสังขาร พอแยกออกไปได้กายกับจิตก็เป็นต่างหากมันก็ไม่เจ็บปวด นั่นไงคะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้วิธีรักษาจิตนะคะเราก็จะสามารถทำจิตตั้งมั่นได้เราก็จะแยกสภาวะของรูปกับนามออกจากกันได้ เนี่ยพออ่านตรงนี้นะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังว่า พระเถระพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจะระลึกถึงพระธรรมนะถึงคุณของพระธรรมที่น้อมมาปฏิบัติแล้วเนี่ยทำให้จิตเนี่ยปราศจากกิเลสสิ้นอาสวะ เมื่อจิตปราศจากกิเลสสิ้นอาสวะแล้วเนี่ยค่ะจิตจะมั่นคงและผ่องใสอยู่ในภายใน ในเวลานั้นพระอริยะทั้งหลายจะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็จะไม่มีพระธรรมถ้าไม่มีพระธรรมก็ไม่มีเรา ไม่มีเราในวันนี้และถ้าไม่มีเราในวันนี้ก็ไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกนะคะฉะนั้นเนี่ย เราทั้งหลายนะคะ ขณะนี้เรามีชีวิตอยู่เกิดขึ้นในภพของมนุษย์ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเจอพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยเหตุนี้นะคะเราทั้งหลายช่วยกันประกาศคุณของพระพุทธเจ้าให้ก้องโลกให้คนทั้งหลายได้รู้ว่าสมเด็จพ่อของเราพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระธรรมของพระองค์นั้นทำให้บุคคลใดน้อมเข้ามาใส่ตนก็จะเกิดความปลอดภัย เมื่อเกิดความปลอดภัยแล้วนะคะไม่ สามารถเข้าสู่นิพพานไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้นะคะเราจะไม่เป็นบุรุษคนสุดท้ายของพระศาสดามาประกาศความเป็นสักขีพยานในธรรมของพระพุทธเจ้ากันนะคะเดี๋ยวถ้าหากว่าที่สำนักเนี่ย สถานที่ใหม่สร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะอาจารย์ก็จะเปิดหลักสูตร อีกครั้งหนึ่งนะคะหลักสูตรครูรัตนห้าซึ่งมาอยู่ประจำเลยนะคะก็ค่อยเจอกันในตอนนั้นเนาะค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะพระเถระชื่อวัลลิยะเถระคาถา ได้กล่าวเหมือนกันค่ะว่า ฝนตกลงมามีเสียงไพเราะดังเสียงเพลงขับ กุฏิของเรามุงดีแล้วมีประตูหน้าต่างมิดชิดดี เราเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในกุฏินั้นถ้าท่านปรารถนาจะตกก็เชิญตกลงมาเถิด หมายความว่า เวลาที่พระอรหันต์เนี่ยค่ะท่านตั้งจิตไว้ในภายในไว้ดีแล้วนะคะ สภาวะของสมาธิที่เกิดขึ้นในจิตจะทำให้จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวสติก็ทำงานเป็นอัตโนมัติเป็นระบบออโต้แล้วในเวลานั้นวิญญาณนะคะก็เกิดขึ้นตั้งอยู่กับรูปบ้างก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่กับเวทนาขันธ์บ้างก็ดับไปวิญญาณนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่กับสังขารสัญญาขันธ์สังขารขันธ์บ้างแล้วก็ดับไป ซึ่งทุกๆครั้งที่ขันธ์ห้าเนี่ยค่ะระบบขันธ์ห้าเกิดดับในเวลานั้นกิเลสเกิดขึ้นในจิตไม่ได้เพราะในเวลานั้นเนี่ยสติทำงานเป็นอัตโนมัติตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าสติของเธอตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้นเธอผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว ฉะนั้นในจังหวะที่นะคะจิตตั้งมั่นในเวลานั้นแม้ขันธ์ห้าจะเกิดดับในจิตก็ไม่มีกิเลสอาสวะ ที่เข้าไปมีอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าว่าเป็นของเราเพราะว่ากามฉันทะไม่เกิดขึ้น ในจิตอีกแล้วจิตหลุดพ้นได้ดีแล้วเพราะความไม่ประมาทนะคะดังนั้นถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะตรงไหนเป็นพระอรหันต์ตรงที่จิตตั้งมั่นนั่นแหละค่ะนะคะแล้วก็ตรงที่คำพูดว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ไม่ประมาทก็คือมีสติอยู่เสมอและสามารถทำสติให้เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพระเถระประกาศความเป็นพยานในธรรมของพระพุทธเจ้านะคะท่านชื่ออุตริยะเถระ คาถาท่านกล่าวว่าฝนตกลงมามีเสียงไพเราะเสียงดังเพลงขับกุฏิของเรามุงดีแล้วมีประตูหน้าต่างมิดชิดดีแล้วเราผู้เดียวไม่มีเพื่อนอยู่ในกุฏินั้นถ้าท่านปรารถนาจะตกก็เชิญตกลงมาเถิดฝนคำว่าเราผู้เดียวนี่หมายถึงว่ามีกายเดียวจิตเดียวก็คือว่ามีอารมณ์อันเดียว ถ้ามีหลายอารมณ์นี่คือจิตมีตัณหา แต่ถ้าหากว่ามีอารมณ์อันเดียวเนี่ยจิตจะไม่มีตัณหา สาเหตุที่มีอารมณ์อันเดียวได้คือเราเป็นผู้เดียวไม่มีเพื่อนอยู่เนี่ยก็เพราะว่ามีแต่สติเท่านั้นที่ทำงานเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สตินึกถึงกายตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วดับไป แล้วก็ตั้งสติขึ้นมาใหม่นึกถึงกายตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปก็มีแต่สติระลึกได้แล้วก็รู้ว่ามีสติระลึกได้มีสติดับไปก็รู้ว่ามีสติดับไป แล้วก็มีศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสให้เราอยู่กับสติสัมปชัญญะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ พระอรหันต์นะคะท่านจึงเป็นผู้เดียวเพราะสตินั้นนึกถึงกายกายเป็นอารมณ์อันเดียวของสติ ทีนี้เวลาที่สตินึกถึงกายกายเป็นอารมณ์อันเดียวของสติเนี่ยค่ะสมาธิก็เกิดขึ้นในจิต การที่สมาธิจะเกิดขึ้นในจิตก็เพราะว่ามีกายเป็นอารมณ์อันเดียว ฉะนั้นขณะที่สมาธิเกิดขึ้นในจิตนะคะอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้นในจิต สาเหตุที่อุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นในจิตได้ก็เพราะว่าจิตนั้นมีกายเป็นอารมณ์อันเดียว เพราะความที่มีกายเป็นอารมณ์อันเดียวอุเบกขาความวางเฉยในอารมณ์จึงมีเห็นไหมคะฉะนั้นเนี่ยค่ะเพราะสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์นึกถึงกายได้จึงมีสมาธิจึงมีอุเบกขา ทั้งสามสภาวะ เกิดขึ้นเพราะมีอารมณ์อันเดียวจึงมีพลังทำลาย นะคะทำลายกิเลสได้จึงมีพลังที่ทำให้เกิดวิชาได้จึงมีพลังงานที่เกิดขึ้นในจิตทำให้จิตนั้นนะคะไม่ตกต่ำ ไม่ถูกกิเลสครอบงำค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะจบเรื่องสุดท้ายค่ะพระเถระพระอรหันต์ท่านประกาศความเป็นพระอริยะและเป็นพยานในคำสอนของพระพุทธเจ้า เวลาที่พระอริยะประกาศ นะคะความเป็นสักขีพยานในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าบรรลือสีหนาท นะคะบรรลือสีหนาทประกาศความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระธรรมนะคะประกาศความเป็นพยานว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยประเสริฐที่สุดเลิศที่สุดพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อน้อมนำมาปฏิบัติแล้วทำให้เราเนี่ย นะคะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เราเป็นสาวกของพระองค์เราเข้าถึงพระธรรมของพระองค์เช่นนี้แล้วนะคะเนี่ยเรียกว่าบรรลือสีหนาทในลักษณะอย่างนี้ พระเถระชื่ออัญชนา วนิยเถระคาถานะคะได้ประกาศ เป็นสักขีพยานในธรรมของพระพุทธเจ้าว่า เราเข้าไปสู่ป่า อัญชนาวันทำต่างให้เป็นกุฏิแล้วได้บรรลุวิชาสาม เราได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว เห็นไหมคะได้กระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยทำคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เสร็จไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่าจิตเนี่ยค่ะถ้าหากว่ามีสติระลึกได้ที่กายโดยอาศัยกายเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งยิงสติเป็นเป้าให้กายเนี่ยเป็นเป้าให้สติเนี่ยเป็นธนูนะคะยิงธนูเข้าไปที่เป้าก็คือให้สตินึกถึงกายซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆในขณะที่ให้สตินึกถึงกายซ้ำๆเนี่ยท่านอยู่ในป่าอยู่ในกุฏิอยู่คนเดียว นะคะทำความเพียรมีสติอยู่อย่างนั้น พอสติตั้งขึ้นในจิตได้มากขึ้นบุญทั้งหลายก็แวดล้อมเข้ามาโพธิปักษ์ทั้งหลายก็แวดล้อมนะคะเข้ามาในจิต เมื่อจิตนั้นเต็มแล้วด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้าคือโพธิปักขิยธรรม ทำเป็นเครื่องนะคะเครื่องที่ทำให้จิตสะอาดเครื่องแห่งการตรัสรู้เพราะเวลาที่จิตสะอาดแล้วก็จะเกิดวิชาเกิดญาณทัศนะขึ้นมา เมื่อเกิดวิชาเกิดญาณทัศนะขึ้นมาก็สามารถเข้าถึงนิพพานได้ บรรลุวิชาสาม ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกระทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วแสดงว่าจิตนั้นมีโพธิปักขิยธรรม37นะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาเนาะก็อนุโมทนาสาธุกับหลายคนหลายท่านนะคะที่โอนปัจจัยเข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลอย่างที่โอนปัจจัยเข้ามาสนับสนุนบูชาธรรมและสนับสนุนงานเผยแผ่ของอาจารย์ทุกเดือนก็จะมีพี่แก้วมีคุณขันชัยแล้วก็มีคุณรัตนธรนะคะพี่ชัยวัฒน์อย่างเงี้ยค่ะโอนมาทุกเดือนเลยมาบูชาธรรมอาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุให้คุณขันชัยพอดีโอนมา 2-3 วันที่แล้วคุณรัตนธรด้วยอาจารย์ก็ไม่ได้ประกาศอนุโมทนาพี่แก้วด้วยนะคะสาธุอนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่มีศรัทธาอย่างลงมั่นและเลื่อมใสในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และทุกคนทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามรับฟังและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขอย่าได้มีเวรอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจและได้บรรลุถึงวิชาสามสิ้นอาสวะเข้าถึงมรรคผลนิพพานในปัจจุบันนะคะแล้วค่อยติดตามอาจารย์ใหม่ในช่วงหน้าอีกไม่เกิน10 นาทีนะคะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ